เจ้าตัวก็ยังยิ้มรับด้วยนะคะ เมื่อถูกแซวว่าช่วงนี้แหมขาขึ้นค่ะ เพราะว่าล่าสุดกลัฟได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Gucci ค่ะ งานนี้เจ้าตัวบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก แต่ก็รู้สึกกดดันเหมือนกันที่ได้รับหน้าที่สำคัญนี้ พร้อมบอกด้วยว่าปีนี้จะมีงานที่ต่างประเทศบ่อยขึ้น โดยงานแรกที่กลัฟจะไปนะคะ ก็จะไปร่วมงานในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Gucci คืองานเปิดช็อป Gucci ที่มาเลเซียไปฟังเสียงของกลัฟกันค่ะ
ด้วยความที่มันเป็นผู้ชายคนแรกด้วย มันเลยแบบยิ่งยิ่งภูมิใจแล้วกัน ใช้คำว่าภูมิใจแล้วกัน เพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้ สุดท้ายกลายว่าได้เป็น brand am ของแบรนด์นี้อีกมันมันยิ่งมันยิ่งภูมิใจ วันที่ หก ผมต้องบินไปมาเลเซียไปเปิดช็อป Gucci ที่นู่น ก็เป็นงานแรกของผมในฐานะ บี เอ แล้วกัน ถ้าที่ plan เอาไว้นะครับ ตอนนี้แน่ๆเนี่ยน่าจะประมาณ สอง ประเทศไหมครับ สิงคโปร์หรือว่ากับมาเลเซีย แถบๆนั้นก็อาจจะเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนแล้วกันครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องกลัฟนะคะ ก็สามารถติดตามผลงานของน้องได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะละครละออจันทร์ค่ะ ที่จะเริ่ม on air ตอนแรกในวันศุกร์นี้แล้วนะคะ ครับ ดูกันได้สดๆ ผ่านทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ได้เลยค่ะ